อุทยาน แห่งชาติปางสีดาเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งไปเห็นเจ้าหน้าที่ เสื้อผ้าเก่าขาดปะแล้วปะอีกไม่ไหวนะ ชีวิตความเป็นอยู่อย่างนี้มันจะไปสู้รบได้อย่างไรแล้ววันนั้นผมเดินทางเข้าไป ที่ใจกลางของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งที่เรียกว่า ฐานทัพยู่ยี่กับท่านเลขานุการท่านอุดมตะวันนุสรณ์ เป็นเรื่องที่ บอกยังไม่เคยมีรัฐมนตรีมา แม้กระทั่งทิบดีก็ยังไม่เคยไปกัน ผมไปแล้วก็เห็นใจมากตั้งใจจะทำงานให้เต็มที่ แล้วก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเรื่องงบประมาณต่างๆลงมาถึงระดับล่างผมถึงประกาศนโยบายห้ามทุจริต เพราะว่าถ้าคุณทุจริตงบประมาณมันมาไม่ถึงพวกท่านหรอกคนข้างล่างตายหมดนะครับท้ายที่สุดเนี่ย มันก็มีแต่ทรุดโทรม เงินอุทยานที่มีรายได้ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ดังนั้นผมจะต้องมาคิดสิ่งเหล่านี้เพิ่มเติมนะครับท้ายที่สุดก็ต้องขอบคุณท่านว่าท่านทำงานเต็มที่ท่านปกป้องผืนป่าผมก็ต้องปกป้องท่านนะครับ พอดีเย็นผมมี
ครับอันนี้ก็เป็นของ แนวเชื่อมต่อผืนป่านะครับ ครับก็เป็นลักษณะที่เราจะทำนะครับแต่อาจจะไม่ใช่ใหญ่มันชิดมันจะลักษณะด้อยมันจะเกิดขึ้นมันจะโอกาสสูญพันธุ์แคบนะครับ ตรงนี้เราก็มีแผนที่จะสร้างแนวเชื่อมต่อผืนป่าให้สัตว์ป่าระหว่างเขาใหญ่กับทับลานเนี่ย